ตัวเน้นหนึ่งดีครับที่เฉียบไปที่เกมโปรตุเกสซูเปอร์ลีกไปดูเกมระหว่างปอร์โต้ครับเปิดบ้านทำบิ๊กแมตช์กับทางด้านของวิกตอรีเกมไลท์เกมคู่นี้คิกออฟราตรี 2:45 นาทีนะครับในส่วนของตารางคะแนนทั้งคู่ยังไม่มีแต้มนี่จะเป็นเกมแรกในนัดเปิดสนามนะครับฤดูกาลใหม่ 2025-2026 ส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้จากมา 5 เกมหลังสุดรวมทุกถ้วยทุกรายการครับเป็นร่างของปอร์โต้เนี่ยชนะไปทั้งหมดนะครับ3เกมวิกตอรีเกมไลท์ชนะไป 1 เกมแล้วก็เสมอไป 1 เกมก็ถือว่า head to head นะครับ5นัดหลังต้องยกให้ปอร์โต้ดูดีกว่าส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดครับปอร์โต้พวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ส่วนด้านของวิกตอรีเกมไลท์5เกมหลังสุดพวกเขาชนะ 3 แพ้ 2 นะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นใกล้เคียงกันพอสมควรส่วนด้านของตัวเล่นหลักๆเจ้าถิ่นนะครับปอร์โต้เนี่ยก็นำทัพมาโดยนะครับนะกองกลางอย่างด้านของเวเรล่าครับรวมถึงด้านของเวก้าแล้วก็เปเป้แล้วก็ยังมีกองหน้าอย่างโอเมริออนนะครับส่วนด้านของวิตอริเกเมไลครับก็นำทัพมาโดยนะครับนะโอริเวล่านะครับกามาร่าแล้วก็ซินวาก็ถือตัวเล่นหลักๆอยู่ครบทั้งคู่นะครับแต่เกมนี้ลุงเฉียบมองว่าปอร์โต้ได้เล่นในบ้านครับเกมแรกด้วยเปิดสนามด้วยลุงเฉียบมองพวกเขานะครับขนาดทีมใหญ่กว่าตัวเล่นดูดีกว่าครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ให้อยู่ไปกับ FC ปอร์โต้บอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ